สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ทริปชิบหายฉายที่นี่ จะมา ติดตั้งโช้คใหม่กันนะครับ เป็น Öhlins นะครับ นี่ก็อุปกรณ์เครื่องมือนะ นี่คือตัวโช้คนะครับ ส่วนนี้เป็นโช้คแถม สำหรับคนน้ำหนักเยอะ อันนี้ก็เป็นตัว standard นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสปริงโช้คก่อนเนื่องจากรถน้ำหนักเยอะ
ใช่ใช่
ตังอ่ะ นี่ตังก็จะหมดอยู่แล้ว ยิ้มไม่ไปสักที เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว มีตอนใส่ด้วย ด้านไหน ด้านเลขขึ้นเลย โอ้โห
นี่แข็งอ่ะ
แข็งกว่าอีกมึงดูขนาดสปริงเลย
เราเรื่องเลย
นี่
แข็งจริง เอากด
นะ อ้าว ง่ายจัง โอเค
เรียบร้อย
thank you
เออ
ก็หลังจาก แค่เปลี่ยนสปริงนะแล้วเกิดอาการเหนื่อยล้านะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่ร้านกันดีกว่าโอเค เจอกัน มาถึงร้านแล้วนะครับ เรื่องการติดตั้งก็ให้เป็น เรื่องของผู้ชำนาญการแล้วกันโอเคเดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งเสร็จแล้วดีกว่าเป็นยังไง เริ่มถอดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบแล้วนะครับ กระโปรงสีทองกระปุกสีทองห้อยตรงเลย เราค่อยขยับเอานะ นะครับ จะใส่กระปุกได้ต้องถอดสเตอร์และโซ่นะฮะ ไม่งั้นรอดไม่ได้ นะครับผม ต้องถอดโซ่ออกก่อนดีนะเป็นกิ๊บล็อก ไม่งั้นกระบอกมันติด ผมรู้แล้วไง ก็ไปแล้ว
เอาดีๆไปจริงเหรอเนี่ย
ไม่ไป ครับ เราสามารถ ถอดเหล็กออกมาแล้วนะครับ คือเหล็กตัว นั้น นะตัวนี้สอดเข้ามา ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ยากจังเลย ยากตอนใส่กระปุกนี่แหละ ดูเด็กทางขาด ต้องล็อก ว่าตรงนี้ออกนะครับ ถึงจะใส่ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเห็นกันก็จะใส่เอานี้ออกนะครับ โอเค เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย นะครับ นี่ดีกว่า นี่กระบอกเหลืองไงล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวไปลองเทสกันดูเป็นไงแต่ตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้เช้า Let's go.